เอ่อคือเรื่องนี้ค่ะก็จะมีต้นแบบค่ะคือหมอล็อตนะนะคะนายสัตวแพทย์พระพล
ครับ ครับผม พระเอกของเรื่อง
มณีอ่อนค่ะพระเอกชื่อหมอเท็ดดี้ค่ะ
อ่า เอาหมอเทสในเรื่องชื่อหมอเทส
ค่ะ
อ่าแต่ต้นแบบจริงๆคือหมอล็อต
อ่าต้นแบบคือหมอล็อตค่ะ
อ่ารู้จักกันมาก่อนไหมครับกับหมอล็อต
จริงๆเราไม่รู้จักค่ะ
อ๋อเหรอฮะมารู้จักกันตอนแบบที่จะเริ่มเขียนเรื่องนี้
ค่ะจริงๆแล้วตอนที่ปุ๊กชวนมาทำโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับ
พอดีว่าไอซ์เพิ่งพี่อะค่ะเพิ่งกลับมาจากเนปาลกับอินเดียเป็นทริปที่ไปซาฟารีด้วยแล้วเราก็ได้เห็นศูนย์อนุรักษ์อนุรักษ์ช้างอะค่ะเราก็เห็นช้างที่ถูกระเบิดจนขาขาด
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็ได้เห็นแรดที่เข้ามาใกล้ในเขตชุมชนมากๆอะค่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยปัญหาสัตว์ป่ากับ
ครับ
คนเนี่ยมันจริงๆมันมีอยู่
อืม
แล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ
ครับผม
พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยพอปุ๊กชวนทำโปรเจกต์เนี้ยค่ะตอนแรกตอนแรกพี่ก็ไม่รู้จะเขียนเรื่องของใครอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีแรงบันดาลใจอะไร
ฮะ อ่าอ่าอ่า ครับ
ทีนี้ปุ๊กก็เลยบอกว่าพี่ไอ้ลองเขียนเรื่องคุณหมอสิคุณหมอเขาเออทำเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ยินแค่บอกว่าทำเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ป่าพี่ก็โอเคเดี๋ยวเขียนเลยละกัน
อ่า อ่าฮะ อืม
ตอนนั้นคือไม่รู้จักอะค่ะ
คือจากช้างตัวนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
ใช่อะค่ะ
ต่อเนื่องไปหาคุณหมอล็อต
อ่าค่ะก็
ต้นแบบของเรา
ค่ะก็
โอ้
ก็ดูข้อมูลเกี่ยวกับสัตวแพทย์สัตว์ป่าซึ่งจริงๆแล้วพี่เคยไปซาฟารีที่แทนซาเนียเคนยาอะไรเงี้ยเขาจะมีเยอะมากเลยเพิ่งว่าเขามาค้นข้อมูลตรงนี้ก็ตกใจอะค่ะว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยเราก็ไม่ได้เป็นประเทศเล็กๆมีทรัพยากรมากมายทำไมมีสัตวแพทย์สัตว์ป่าแค่คนเดียวที่ทำงานในในพื้นที่แห่งที่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม เออ ครับ อือฮึ ครับ เออ
รู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่ในเมืองป่านี้มันก็ไกลตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้ว
ครับ
คือมีประโยคที่บอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวจริงๆแล้วไม่ว่าเราทำอะไรที่ไหนยังไงอะค่ะมันกลับมาหาเราเสมอ
นี
การที่เราทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็จะทำลายเรา
่ น้ำท่วมไง
ใช่ค่ะน้ำท่วมหรือจริงๆแล้วยังพูดว่า
เออ
ล่าสัตว์ทำให้สมดุลธรรมชาติเสียเงี้ยค่ะทำให้เกิดโรคภัยที่แปลกประหลาดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ เออ
ส่งผลกระทบกับคนในเมืองเหมือนกัน
ครับทีนี้รักพิทักษ์ใจครับทุกท่านครับมันจะพูดถึงเรื่องของการเสียสละของนายสัตวแพทย์คนหนึ่งแต่ทีนี้มันก็ต้องมีแบบนอกจากการเสียสละแล้วมันจะมีเส้นของความรัก
อ่าค่ะเพราะว่าเรา เราอยู่แบรนด์ Love นะคะแบบไหนที่ใช่คุณนะคะก็จะต้องมีเรื่องความรักด้วยค่ะ
อ่า นี่แหละ ยังไงครับ รักมันบอกว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะพี่ไอซ์ครับ
เอออันนี้ต้องไปอ่านเองดีไหมคะถ้าเกิดเราบอกแล้วมันก็จะ spoil เรื่องนะคะ
ครับ แล้ว แล้วแล้วชีวิตจริงเคยเจอความรักแบบไม่ชัดเจนแบบนี้ไหมฮะ
มีเวลาเยอะไหมคะ
อะไรนะอุ้ยเรานี่เราสามารถพูดได้จนนู่นอะเคอร์ฟิวอะพี่จริง
มีเวลาเยอะไหม อ๋องั้นงั้นเดี๋ยวจัดจัดจัดให้เยอะเลยค่ะจริงๆแล้วออกตัวก่อนว่าตอนที่เรียนอยู่อังกฤษอะค่ะก็เป็นเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่มีทางด้านวิศวกรรม
ๆครับ อ่าฮะ
วิทยาศาสตร์แล้วก็การแพทย์ฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยนักศึกษาชาย
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นักศึกษาหญิง สามสิบเปอร์เซ็นต์
โหย
ถ้าเกิดเราไม่ดูแย่เกินไปเราจะเป็นดาวทันที
โอ้ my god
yes คือ
ไฟไฟส่องมาที่เธอแล้วตอนนี้
ไฟส่องมาที่ดิฉันทันที
สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เธอแล้วครับ
ใช่ค่ะก็เป็นก็เจอมาทุกรูปแบบอะค่ะบอกตรงๆก็มีทั้งแบบที่แบบรุกจนแบบเรารับมือไม่ทัน
เออ โอ้โห
ถึงเนื้อถึงตัวก็มีหรือแบบว่ามี
เฮ้ย
stalker ส่วนตัวก็มีค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่ไม่ชัดเจนก็มีเหมือนกัน
อืมแต่ที่ไม่ชัดเจนมันดูแบบดูเจ็บปวดเนาะ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ใจเขาไหม
อ่า
ถ้าเราให้ความสำคัญกับเขาเราก็จะพะวาพง
อ่า
เขาทำอะไรนิดนึงเราก็เฮ้ยเขาทำอย่างนี้แปลว่าอะไร
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจเขาทำอะไรเราก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะจริงๆแล้ว
เออ ครับก็อยู่ที่ว่าเราใส่ใจไหมถ้าเราใส่ใจนั่นหมายความว่าเราแคร์เขามาก
อ่าใช่ถ้าเราใส่ใจแปลว่าเราแคร์ค่ะ
โอเค
ประมาณนั้น
นะฮะ ครับผมนะฮะพี่ปุ้ยเคยเคยเจอเหตุการณ์แบบคล้ายๆกับของคุณไอซ์อะไรอย่างนี้มีไหมฮะพี่
รักไม่ชัดเจนเนี่ยเหรอคะ
ใช่รักไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคือคือจะมีความเชื่อว่าถ้าส่วนใหญ่ถ้าเขารักมันจะชัดนะคะ
ครับ อ่า
ถ้ามันไม่ชัด
ก็ไปซะ
เราจะตีความเองว่ามันไม่ใช่รักอะไรอย่างเงี้ย
เอออ๋อนี่เป็นความรักแบบว่าโตแล้วนะฮะมาถึงเรื่องของพี่ปุ้ยบ้างดีกว่าครับ
ประมาณนั้น ค่ะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะของพี่อ้อมเด็กทะเลนะคะก็เป็นเรื่องรักจานใจเป็นเรื่องราวของ
โอเคเป็นตัวแทนครับผม
นายแพทย์หนุ่มคนหนึ่งที่ยอมเสียสละตัวเองนะคะไปประจำอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งอยู่ในเกาะอันห่างไกลซึ่งไม่เคยมีไม่เคยเป็นคุณหมอประจำมาก่อนคือก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่าเป็นแค่เหมือนกับสาธารณสุขสถานีอนามัยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีแต่เจ้าหน้าที่ที่ไม่ไม่ใช่คุณหมออะไรเงี้ยค่ะซึ่งทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการทำเรื่องราวดีๆแล้วก็ในเรื่องก็ยังมีปม
อ่าฮะ โอ้ตายแล้ว ครับ
ปัญหาต่างๆเพิ่มเพิ่มเติมอีกมากมายทั้งเรื่องของการลุกล้ำพื้นที่ธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะนำเสนอผ่านเรื่องราวความรักน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ ครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นพี่อ้อมเด็กทะเลเนาะก็
เออ
ชื่อนามปากกานักเขียนน่าจะบอกอยู่แล้วเขาเขียนเรื่องราวบรรยากาศเกี่ยวกับทะเลได้ดีมากๆนะคะ
อืม
ใครอยากพักผ่อนแต่ว่าไม่มีเวลาก็อาจจะลองหยิบเล่มนี้ไปอ่านดู
หยิบเรื่องนี้อ่านแล้วก็จินตนาการดูเนาะผู้ชายแล้วก็บอกว่าเป็นสัตวแพทย์เนาะผู้หญิงแล้วคิดว่าเราเป็นแบบว่าเด็กสาวที่อยู่บนเกาะอะไรเงี้ยสัตวแพทย์อยู่บนเกาะกับสาวบนเกาะอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นเรื่องราวเยอะแยะมากมายทีนี้เอ่อได้ถามไหมครับพี่ปุ้ยครับว่าทำไมพี่เอ่อที่ใช้นามปากกาว่าเด็กทะเลทำไมถึงเขียนเรื่องนี้ครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ถามนะคะพี่พี่พี่ร่วมโปรเจกต์มีใครทราบไหมคะทำไมพี่อ้อม
ครับ เออมีใครพอจะทราบไหมฮะว่าทำไมเขาถึง
พี่อ้อมถึงเลือก
เลือกแบบ
เรื่องนี้
สัตวแพทย์ที่ไปติดอยู่บนเกาะอะไรเงี้ยฮะ
เป็นเป็นแพทย์นะคะเป็นนายแพทย์
เป็นแพทย์เป็นแพทย์นายแพทย์
เป็นแพทย์ ส่วนหนึ่งก็คือด้วยความเป็นเด็กทะเลนะคะเขาก็จะมีความอินกับเรื่องของของทะเลอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าข้อมูลจากการเป็นหมอของตัวพระเอกเนี่ยเป็นเพื่อนนะคะเป็นข้อมูลจากเพื่อนของของน้องอ้อมเด็กทะเลนะคะว่าในการไปไปทำภารกิจที่ในท้องถิ่นทุรกันดารเนี่ยเป็นยังไง
ครับ อืม
แล้วก็ที่ปุ้ยบอกค่ะว่ามันจะมีเรื่องเรื่องอื่นด้วยก็คือปมปมในเรื่องของเรื่องของที่ดินนะคะการลุกล้ำพื้นที่อ่าก็จะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของอ้อม
ครับ
สรุปแล้วคือพวกเราในในที่นี้คือเราใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งจริงๆเหมือนกับเป็น
ครับ
research แบบหนึ่งก็คือว่าเราเอาข้อมูลจากจากคนที่ที่มีประสบการณ์จริงนะคะไป พูดคุยซักถามแล้วก็เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับข้อมูลเรื่องของคดีความต่างๆเนี่ยก็คือคือไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆมาจากมาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้
ครับ อ๋อนั่นคือที่มานะฮะทีนี้ผมไปรู้มาว่าสี่เล่มนี้เนี่ยนะครับนะฮะสำหรับหนังสือที่ทำขึ้นมาเนี่ยมีการมอบรายได้ให้กับมูลนิธิด้วย
ใช่ค่ะ
มูลนิธิไหนบ้างครับพี่ปุ้ยครับ
ก็จะเป็นสี่มูลนิธิที่มีความเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนะคะ
ครับ อืม
มีมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด
ครับ
นะคะ มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรืออสว
อืม ครับ
มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะ แล้วก็มูลนิธิว่องวานิช
นี่นี่คือที่เราจะมอบรายได้ในการทำบุญด้วยนั่นหมายความว่าคือคนที่ซื้อหนังสือไม่ว่าจะเล่มไหนก็แล้วแต่หรือซื้อยกเซตไปเลยเนี่ยก็จะได้ทำบุญด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ รู้สึกไงบ้างครับพี่ครับที่สิ่งที่เราทำมาวันนี้เนี่ยมันสามารถนอกจากจะสร้างความสุขให้เขาแล้วแล้วยังแบบเขายังได้บุญด้วยครับ
ก็จริงๆแล้วก็เป็นความตั้งใจของเราอะค่ะที่ว่าบางเราเราไม่ได้ต้องการเขียนหนังสือเพื่อที่จะจรรโลงอารมณ์อย่างเดียวเราต้องการจรรโลงสังคมด้วยเราก็ขอบคุณที่จับสายเปิดโอกาสให้เรายอมทำโปรเจกต์แบบนี้
ครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงาน
อ่าตอนนี้ก็คือเราหาซื้อ
ค่ะ
หนังสือชุดนี้ได้แล้ว
ตามร้าน
ที่ไหนยังไงบ้างฮะ
ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยค่ะห้างยิ่งซีเอ็ดร้านหนังสือทั่วไปค่ะ
อ่า ก็จะมีวางจำหน่ายอยู่แล้วนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ได้ทำความรู้จักนะครับกับหนังสือชุด
ค่ะ
Hot Guys Hot Mind หล่อนี้ที่หัวใจกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวสุดท้ายให้ทั้งสี่ท่านเนี่ยได้ฝากกับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่หน่อยดีกว่าครับเริ่มจาก พี่ก่อนเลยครับอ่าฝากหน่อยฮะของตัวเองครับ
ค่ะก็จริงๆฝากโดยรวมนะคะสำหรับ โปรเจกต์นี้เนี่ยก็เราอยากจะส่งเสริมให้ให้ทุกคนได้ตระหนักถึงการทำดีนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันหรูเลิศอลังการก็ได้ในชีวิตประจำวันในในภาระหน้าที่หรือว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำดีได้นอกจากนี้เวลาที่เรากรี๊ดพระเอกในในนิยายเราจะมักจะแบบว่าเฮ้ยหล่อมากเกาหลีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็อยากให้กรี๊ดที่แบบเป็นคนดีด้วยอะค่ะ
ครับ อ่าอย่าคิดที่ความหล่ออย่างเดียวนะครับนั่นคือรักอกใจนะครับของพี่กี้นะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ ถัดมาครับพี่ปุ๊กครับรักพักใจของคุณพี่ครับฝากหน่อยฮะ
ก็ขอฝากเรื่องรักพักใจเอาไว้ด้วยนะคะก็จริงๆคอนเซ็ปต์ของเรื่องว่าผู้ชายดีๆไม่น่าเบื่อหรอกน่ารักนะ
เออนะฮะผู้หญิงชอบคนเร็วไม่จริง
ไม่จริงถึงเวลาจริงๆแล้วจะเสียใจนะจ๊ะ
เออ รักคนดีดีกว่านะฮะอ่าฝาก
ค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็ฝากหนังสือทั้งหมดที่พวกเราตั้งใจเขียนเป็นความตั้งใจของเราจริงๆมันยากมากกับการที่จะเขียนเรื่องรักให้มันยังคงเป็นเรื่องรักโดยที่เราสอดแทรกความรู้สอดแทรกประสบการณ์แล้วก็สอดแทรกความคิด
ครับ ครับ
ลงไปโดยที่มันไม่มันไม่น่าเบื่อ อะค่ะมันมันยากมากนะคะแล้วเราก็ตั้งใจกับมันจริงๆ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ขอขอฝากแบรนด์ Love ทั้งแบรนด์เลยนิยายรักของเราไม่ได้มีแค่เรื่องรักนะคะ
ครับ นี่นะฮะฝากไปด้วยนะครับอ่านหนังสือชุดนี้เนี่ยเหมือนติดซีรีส์เกาหลีอะทุกคนจริงๆอ่านแล้วว่าต้องอ่านต่อนะฮะพี่ไอซ์ครับ
ค่ะ
ค่ะก็
เชิญฮะ
พี่เขียนนิยายเรื่องนี้นะคะแล้วก็ทำโปรเจกต์นี้ด้วยความเชื่อที่ว่า ถ้าเกิดสังคมเราดีอะค่ะเราก็จะดีด้วยแล้วเราจะมีหน้าที่ทำให้สังคมดีได้อย่างไรนะคะเราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้สังคมที่เราอยู่ดีขึ้นได้
ครับ
ด้วยการทำหน้าที่ของเราที่มีอยู่ให้ดีที่สุดนะคะก็นักเขียนทั้งหมดเนี่ยค่ะสี่คนนะคะได้ทำหน้าที่ของเราแล้วคือการบอกเล่าเรื่องราวที่มีความสำคัญนะคะในเรื่องราวต่างๆกันไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ในเรื่องรักจานใจเกี่ยวกับเรื่องครูที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติในเรื่องรักอบใจเกี่ยวกับการทำทำทำนุบำรุงศาสนาในเรื่องรักพักใจแล้วก็เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตวแพทย์สัตว์ป่าในเรื่องรักพิทักษ์ใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังนะคะว่าการที่เราได้ตั้งใจทำตรงนี้ไปอะค่ะก็อยากให้ ผู้อ่านนะคะนอกจากจะได้รับความบันเทิงในเรื่องความรักความกุ๊กกิ๊กมีแง่คิดในเรื่องความรักแล้วค่ะก็อยากจะได้ก็หวังว่าผู้อ่านจะได้แง่คิดในเรื่องการทำดีเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำดีแล้วก็ทำหน้าที่ของเราเองให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
ครับ อืม นะฮะอ่ะขอเสียงปรบมือนะครับให้กับนะฮะพี่ไอซ์ด้วยนะครับรักพิทักษ์ใจนะครับปิดท้ายครับ พี่ปุ้ยครับเชิญครับ
ค่ะก็ขออนุญาตให้ทั้งสี่เล่ม Hot Guy Hot Mind นะคะเป็น ทำหน้าที่ของตัวมันเองนะคะทั้งสี่เล่มในแง่ของการตอบโจทย์เรื่องนิยายรักนะคะอย่างเต็มที่แล้วก็ขอเป็นอีก จุดประกายเล็กๆเหมือนที่นักเขียนทั้งสี่ท่านตั้งใจนะคะเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนทำความดีนะคะเพราะว่าเชื่อว่าถ้าทุกคนได้อ่านจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วอย่างที่คุณปุ๊กบอกตอนต้นก็คือเอ่อเรามักจะคิดว่าตัวเราเองเนี่ยคนเดียวแรงเดียวเนี่ยมันคงทำอะไรเราเกิดขึ้นไม่ได้แต่ว่าถ้าทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกันหมดมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยจริงๆเพราะฉะนั้นพระเอกหนุ่มๆทั้งสี่คนนะคะที่หล่อนี้ที่หัวใจเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วแค่หนึ่งแรงเล็กๆถ้าเกิดว่าเขาทำก็สามารถเกิดแรงกระเพื่อมได้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า Hot Guy Hot Mind จะทำให้ทุกคนสนุกกับตัวมันแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจดีๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากแบรนด์ Love เอาไว้ด้วยเพราะว่ารับรองว่าจะมีเรื่องราวเข้มข้นนะคะสนุกน่าติดตามหลายๆรสชาติมาให้ชิมอีกแน่นอน
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านด้วยนะครับก็นักเขียนทั้งหมดสามท่าน ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับผมนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหรือว่าคุณหมอล็อตครับผม สวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีฮะคุณหมอครับตอนนี้เลยครับ โชว์ตัวหน่อยฮะเดินมาดูรอบๆนะครับคุณหมอครับอ่า ทักทายกล้องหน่อยครับ นี่ผมเหมือนศิลปินเกาหลีมากครับหมอครับฝั่งนี้นิดนึงฮะฝั่งนี้ฮะ <laughs> หมอบอกให้มาทำอะไรทำไมแบบนี้ร้อนเลยครับคุณหมอสวัสดีครับคุณหมอเชิญนั่งครับ นี่ขออนุญาตเรียกหมอล็อตนะครับครับผมเราจะนั่งหรือเราจะยืนดีครับหมอ อ๋อเดินดีกว่าใช่ไหมฮะเราอยากจะถามใครเราก็จะได้ถาม
ใช่ฮะใช่ใครจะถามก็ได้ถาม
ครับเอาเดี๋ยวคุณหมอเปิดไมค์ก่อนนะฮะ อ่า
ปกติอยู่แต่ในป่า
<laughs> ผมเมื่อกี้นี้เห็นคลิปสั้นๆที่หมอไปรักษาแบบสัตว์ต่างๆนี่แบบโอ้ดูน่าสงสารมากเลยครับนะฮะเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่าครับ
ได้ได้ได้
เออโอเคนะฮะเอ่อคุณหมออัปเดตหน่อยว่าตอนนี้หน้าที่ที่คุณหมอทำหรือว่าคุณหมอทำงานอะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อตอนนี้ก็ยังเป็นหมอ
ครับ
รักษาสัตว์ป่าอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ว่าบทบาทเรื่องการรักษาเนี่ยเราเริ่มเริ่มลดน้อยลง
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการจัดการดีปัญหาก็ไม่เกิด
ครับ
ถ้าเกิดวันๆหมอรักษาสัตว์ป่าไปทุกวันทุกวันนั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าการจัดการมันไม่ดีพอปัจจัยคุกคามมันยังมีมากอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมก็คือทำยังไงให้สัตว์ป่ามันบาดเจ็บน้อยที่สุด
อืม
เมื่อไหร่ที่สังคมเห็นว่าหมอล็อตเนี่ยไปเดินห้าง
ครับ
หมอล็อตไปเที่ยวไปเล่นกีฬานั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าสัตว์ป่าเนี่ยอยู่ดีกินดี
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมองต่างกัน
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าหมอจะต้องรักษารักษารักษามันไม่ใช่
อ่า
นั่นคือผลงานที่เกิดขึ้นจากจากความทุกข์ทรมานของตัวสัตว์
ครับ
ซึ่งแน่นอนผมก็ไม่ happy
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะเข้าสู่บทบาทในเรื่องของการเป็นวิทยากร
ครับ
การเป็นครู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งผมจะรักษาสัตว์ป่าโดยที่ผมไม่ถือเข็มฉีดยา
อืม
แต่จะเขา เขาบอกกับเราว่าเรียนคณะสูงๆคณะยากๆกับการเล่นกีฬาระดับสูงระดับประเทศเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้
อ่าฮะ
เราก็เลยมีคำถามในใจว่ามันจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับ เรามีเวลาเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณน่าจะ manage เวลาได้มันไม่ได้เรียนด้วยกันมันไม่ได้เรียนทั้งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าฮะ
ก็เลยพอถึงเวลาเราบ้างตอนที่จะเอ็นทรานซ์เนี่ยเราก็เลยคิดว่า มันจริงหรือเปล่าที่เรียนคณะยากๆสูงๆกับการเล่นบาสระดับประเทศเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้
อืม
ตอนแรกก็เลยคิดจะเลือกคณะที่ยากที่สุดก็คือคณะแพทย์
ครับ แล้วก็เล่นบาสไปด้วย
ใช่แต่ทีนี้พอมานั่งคิดมาคณะแพทย์เนี่ยเป็นคณะที่
อ่า
คนพูดได้
ครับ
เจ็บนู่นเจ็บนี่ก็บอกได้แล้วเราก็คิดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยว่า
อ๋อ อ่า
สัตวแพทย์น่าจะยากกว่า
ครับ
เพราะมีสัตว์หลายชนิด
อืม
แล้วมันก็พูดไม่ได้
มัน
นะก็เลยคิดที่จะเรียนสัตวแพทย์แล้วก็จะเล่นกีฬาไปด้วย
ครับ
เพียงเพื่ออยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าว่าการเรียนคณะสูงๆกับการเล่นกีฬาระดับประเทศเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้จริงหรือไม่จริง
แล้วมันไปด้วยกันได้ไหมฮะ
ไปด้วยกันไม่ได้ครับ
โหหมอ
เทอมแรก
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง ครับ
เทอม
ไอเราก็คิดว่าอ๋อเรียนแพทย์ไปด้วยเราก็ว่าเรียนแพทย์มันก็เครียดอะเนาะพี่เนาะแล้ว เล่นบาสไปด้วยออกไปด้วยไม่ได้ทำไมฮะ
เออคือในช่วงนั้นเนี่ยเราแบ่งเวลาไม่ได้จริงๆเพราะว่าการเราต้องซ้อมหนักต้องแข่งขันหลายทัวร์นาเมนต์แล้วก็การเรียนเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับพี่หมอครับ
ก็รู้สึกตลกดีฮะรู้สึก
ครับ
คือหนึ่งก็คือตลกตรงที่ว่าทำไมถึงเลือกเรา
อ่าฮะ
นะฮะแต่ตลกนิดเดียวเราก็เกิดความภูมิใจขึ้นมา
ครับ
ก็เพราะว่า ผมไม่ได้พูดผิดใช่ไหม
ฮะ คุณหมอเป็นคนตลกไหมครับ
คือที่เกิดความภูมิใจขึ้นมาก็เพราะว่าวิชาชีพสัตวแพทย์ที่สังคมรู้จักเนี่ยเราจะรู้จักในฐานะของการรักษาสัตว์
ครับ
ในฐานะของการดูแลสัตว์ปศุสัตว์ในเรื่องของกลัวโรค
อืม
แต่เราไม่มีการรู้เลยว่าสัตวแพทย์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามีบทบาทอะไรบ้าง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบทบาทของตัวผมเองเนี่ย นอกจากการเป็นหมอสัตว์ป่าที่ทำงานกับการรักษาสัตว์ป่าแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามองข้ามไปแล้ว
อ่าฮะ
นะฮะเราคือหมอที่ทำงาน กับสิ่งแวดล้อมกับความหลากหลายทางชีวภาพกับสิ่งมีชีวิตทุกชีวิต
ครับ อ่าฮะ
นะฮะที่มากกว่าสัตว์ป่าไปแล้ว
ครับได้ลองอ่านหนังสือที่เขาเขียนมาจากเรื่องของคุณหมอยังครับ
ก็อ่านนิดหน่อยฮะ
นิดหน่อยอ่านไปเขินไปใช่ไหมฮะ
เอ่อ มัน ก็คล้ายๆกับตัวจริงนะ
คล้ายๆคือในเรื่องเนี่ยนะครับในเรื่องในหนังสือเนี่ยคุณหมอจะชื่อเท็ดอ่าแล้วทีนี้มันก็จะมีเรื่องของความรักด้วยนะฮะการที่คุณหมอต้องแบบไปประจำอยู่ในแบบในอุทยานสิบกว่าปีเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปรักษาสัตว์ในป่าเนี่ยมันมีอุปสรรคเรื่องของความรักบ้างไหม
ถ้าโดยเนื้อหาในละครนะฮะ
อันนี้ดูตอบยากนะฮะพี่หมอครับครับผม
คือแน่นอนว่าทุกคนก็จะคิดคิดว่าในเรื่องของเวลา
อ่าครับ
คือวิบากกรรมของหมอล็อตในเรื่องของความรักเนี่ย
เออ
ทุกคนจะมองว่าทุกคนจะเห็นภาพ ของหมอล็อตในการทำงานในป่า แล้วทุกคนก็จะคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำเพื่อสัตว์ป่านั่นคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
อยากให้หมอล็อตทำแบบนี้
อ่าฮะ
นะฮะแต่ การที่หมอล็อตอาจจะต้องมาอยู่ดูแลใครสักคนเนี่ย
ครับ
มันก็เลยอาจจะทำให้การดูแลรักษาสัตว์ป่า มันด้อยลงไป
เออ
นี่คือวิบากกรรมที่สังคมมองผมแบบนั้น
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วคุณไม่ลองคิดดูแล้วครับว่าขนาดสัตว์ป่าหมอล็อตยังดูแลดีขนาดนี้
นี่
แล้วถ้าใครสักคนหนึ่งล่ะ
โอ้โห
ดูมันไม่ยุติธรรมสำหรับผมเลยนะ
โอ้โหนี่มันณเดชน์คูกิมิยะชัดๆนะฮะเนี่ย ขอนั่งท่าเดียวกับหมอล็อตบ้างได้ไหมฮะ ครับผมครับคุณหมอครับแล้วแหมเมื่อกี้บอกว่าดูแลสัตว์ป่าดีขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าคนรู้ใจจะดูแลดีขนาดไหนอันนี้กระซิบรู้กันสองคน มีคนรู้ใจยังครับคุณหมอครับ
ปิดไมค์ตรงไหนนะ
ฮะ อาปิดไมค์ตรงนี้ฮะ
คือเรื่องของกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็คือปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งที่เราคิดว่าที่เราคิดว่า
อ่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันควรจะเกิดขึ้นกับตัวเราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
เออ
นะครับที่เราจะมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่ง
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า มันก็ต้องมีระยะห่างนะฮะในเรื่องของบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องไม่เสีย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนั้นเอง ก็คงจะต้องเป็นคนที่ที่เข้าใจเราเป็นคนที่เสียสละในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่สามารถยอมรับกับเราได้ว่า เราไปทำงานนะ เราอยู่ในป่านะไม่ได้อยู่กับใครสักคนหนึ่ง
ครับ อ่า ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะ
นะครับ
มีไหม แหมเฮ้ยข้างหลังหัวเราะเบาๆหน่อยโอ้โห
ไม่มีในสคริปต์หรือเปล่าหรือในสคริปต์จริงๆผมผมน่าจะอ่านสคริปต์ไว้นะ
รัก ฮะ เฮ้ยนี่ อย่างนี้นี่นี่เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอย่างนี้ไม่ทราบว่าคุณหมอมีคนรู้ใจยังครับ ดูไหม ในสคริปต์มีจริงๆนะ ข้างหลังโอเคนะ นะครับ
มีข้อสวนด้วย
ครับ
สัตวแพทย์แดนตายกับความรัก
อ้อมก่อนอ้อมก่อนครับ
นะฮะ สัตวแพทย์แดนตายกับความรักก็เหมือนโลกตอนกลางวัน
หมออย่าโยกมากนะครับถ้ามันหงายไปผมช่วยไม่ทันนะครับ ครับ
ก็เหมือนโลกตอนกลางวันนะครับแม้มองไม่เห็นพระจันทร์แต่ไม่ใช่ไม่มี
โอ้โห fucking hero เข้ามา ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่มันอยู่ที่เราต้อง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เออ
แล้วก็รอรอวงโคจรอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ
เพราะฉะนั้นเพ้ราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมควรจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดแล้วก็สร้างฐานะตนเองให้ดีที่สุด
ครับ อ่า ครับ
นะครับเพื่อที่จะรอการโคจรกลับมาของใครสักคนหนึ่ง
ฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่สัญญาไว้กับคนที่เขารักเนี่ยกับคนที่เรารักเนี่ยไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยคุณควรจะทำตามสัญญา
ครับ อ่า
ที่ให้กับเขาไว้ให้มั่น
ครับ
นะครับแล้วคุณก็จะพบเจอสิ่งดีๆ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำได้เท่านี้ครับ
ซึ้งกินใจมากๆนะฮะภายใต้แว่นตาสีดำเริ่มมีน้ำตาคลอๆนะฮะ แต่เขา เน่ พระเอกมากนะฮะข้างหลังแอบถ่ายรูปอะไรครับนั่นน่ะ อ๋อนะฮะก็สรุปว่ารอวันที่จะโคจรกลับมา
ใช่ครับ
ครับแล้วแน่นอนนะถ้าเกิดว่ามีดาวดวงอื่นโคจรมาเจอเราอะ เอาคิดหนัก
มันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแรงดึงดูดมันจะถึงกันหรือเปล่า
นี่เอาแล้วงั้นถามแทนสาวๆหน่อยครับหมอล็อตครับผมว่าคุณหมอนี่มันมีเสน่ห์มากสเปคสาวๆเป็นอย่างไรครับ
ครับ เป็นผู้หญิงครับ
อุ้ยทุกคนเงียบตั้งใช่ใช่อ๋อครับผม
คือผมชอบผมชอบผู้หญิงเก่งชอบผู้หญิงทำงานเพราะว่าเราก็คือคนทำงาน
อ่า
เพราะฉะนั้นคนที่คนที่ทำงานเพื่อสังคมหรือเป็นคนสาธารณะเนี่ยผมคิดว่าเข้าใจกันได้ง่าย
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ นอกนั้นก็คงอาจจะเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็อย่างตัวผมเองเนี่ย หลายๆคนคิดว่า ถ้าหมอล็อตจะมีใครสักคนหนึ่งควรจะต้องเป็นคนที่ชอบสไตล์เดียวกันกับหมอล็อต
อ่าต้องเป็นสัตวแพทย์
นะฮะจะต้องชอบชอบในป่าไปอะไรต่างๆชอบภูเขาชอบอะไรต่าง
เดี๋ยวเราไปวิ่งหนีหมีกัน
ๆใช่วันนี้เราไปหนีหมีกันดีกว่า
<laughs> ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเป็นแบบนั้นนะถ้ามีคนที่ชอบเหมือนกันกับเรานะ
ครับ
วันหนึ่งเรามีลูกเนี่ย ลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือแน่ไปปีนต้นไม้เล่น
เออ
นะครับเพราะฉะนั้น ผู้หญิงในอุดมคติของผมก็คือจะต้องเป็นคนสังคมเมือง
อืม
จะต้องเป็นคนอีกสังคมหนึ่งของเราเลยเพราะว่าช่วงชีวิตหนึ่งของเราในการทำงานเราอยู่ในป่า
อ๋อ ครับ
นะฮะเราก็อยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่ดึงเราออกมาจากป่า
ครับ
เพื่อมาสัมผัสกับวิถีชีวิตปุถุชนคนธรรมดา
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป้าหมายในชีวิตของผมในการดำเนินชีวิตเนี่ย
ครับ
เราต้องการเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี
อ่า
มากกว่าการเป็นหมอสัตว์ป่าเสียด้วยซ้ำ
ครับ โอเค
นะครับ
นะฮะก็อยากจะได้เรียนรู้อีกโลกหนึ่งอะไรที่ไม่ใช่โลกที่เราไปเจอมา
ใช่ครับ
สิบกว่าปีนะฮะคุณหมอครับทิ้งท้ายหน่อยผมอยากให้มีสองฝากฝากแรกนี่อยากให้ข้อคิดครับเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของการที่คุณหมอเป็นนายสัตวแพทย์แล้วก็รักษาสัตว์มาเยอะแยะมากมายมีอะไรแบบอยากจะพูดถึงอยากจะฝากถึงทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ไหมครับ
ณเวลานี้นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่า เมื่อสภาพแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะครับตัวเราเองก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย เพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งของเรา นะครับถ้าเราทำลายสิ่งแวดล้อมถ้าเราทำลายธรรมชาติก็เท่ากับเราทำร้ายตัวเองเพราะฉะนั้นถ้ารักตัวเองก็อย่าทำลายธรรมชาติเพราะการทำลายธรรมชาติก็คือการทำร้ายตัวเองนะครับ
ครับโอ้โหนี่ฝากแรกนะครับปรบมือให้พี่หมอหน่อยครับผม
ครับ
ฝากที่สองครับมันเป็นเรื่องราวของพี่หมอครับที่ถูกเล่าผ่านตัวหนังสือนะฮะในชุด Hot Guy Hot Mind นะครับหล่อนี้ที่หัวใจมีอะไรอยากฝากเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เชิญเลยครับ
ก็ ขอบพระคุณทางทีมงานมากนะครับแล้วก็ทางผู้เขียนด้วย
ครับ
นะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้เป็นพระเอกในนิยาย
นี่
แต่ก็ยังเป็นผู้ร้ายในชีวิตจริงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าผู้ร้ายในชีวิตจริงของผมเนี่ยก็คือคนชั่วก็คือคนที่ทำลายทรัพยากรเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตาหน้าว่าเป็นผู้ร้าย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เองเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่สำคัญ นะครับให้กับตัวผมเอง
อืม
นะฮะรวมถึง น้องๆสัตวแพทย์หลายๆคนเพราะอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ภูมิใจหรือ happy เลยกับการที่ผมเป็นหมอสัตว์ป่าคนเดียวในประเทศไทย
ครับ
เพราะนั่นคือภาระที่เรากำลังแบก
โอ้โห
แล้วสิ่งที่เรากำลังทำได้อย่างไม่เต็มที่เพราะหน้าที่ของผมก็คือสร้างน้องๆนิสิตสัตวแพทย์สร้างลูกศิษย์รุ่นใหม่ๆขึ้นมาทำงานแบบนี้
ครับ
แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์ซึ่งวันนี้รู้สึกมาด้วยมีใครมามั้ง
มาไหมฮะยกมือหน่อยครับน้องๆนักศึกษาสัตวแพทย์ครับผม
มีไหมมีไหมมีไหม อ่ามีมีลูกศิษย์มาด้วย
หนึ่งคน
นะครับก็ถือว่าที่เหลือที่เหลือไปดูหนัง
ที่เหลือไปกินป๊อปคอร์นเหรอ แต่มาแต่มีมาหลายคน
มีมาครับแล้วก็หลายๆคนก็มาไม่ได้ไปฝึกงานกันอยู่
ครับ อ๋อครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าขอบพระคุณมากนะครับสำหรับประสบการณ์ครั้งนี้
ครับ
พวกเราก็ประทับใจที่สุดครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือนายสัตวแพทย์นะครับภัทรพลมณีอ่อนนะครับหรือว่าหมอล็อตครับผม
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะได้แรงบันดาลใจนะครับจากสิ่งที่มัน